กำเนิดเกอิชา เมื่อได้ยินคำว่าเกอิชา คนส่วนใหญ่มักจะเห็นภาพหญิงโสเภณีที่ขายเรือนร่างของตนให้ชายเชยชม แต่แท้จริงแล้วพวกเธอมีระดับและศักดิ์ศรีสูงกว่าโสเภณีมากมาย กว่าจะเป็นเกอิชาได้นั้น เธอจะต้องเรียนรู้ศิลปะแห่งการปรนนิบัติทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทอันอ่อนน้อมในการต้อนรับแขก วิธีการชงน้ำชา การร้องรำ และการเล่นดนตรี ซึ่งศิลปกรรมเหล่านี้จะต้องฝึกฝนมาแต่เด็ก และมักเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคนในตระกูล นอกจากนี้ เกอิชายังเป็นคำที่โลกภายนอกเรียกขาน แต่ในญี่ปุ่นพวกเธอส่วนใหญ่จะถูกเรียกว่า มาอิโกะ หรือนักร่ายรำ และเกอิโกะ ผู้มีศิลปะ วัฒนธรรมเกอิชามีมาแต่ครั้งศตวรรษที่ 17 โดยเฉพาะภายในเมืองเกียวโตที่เคยเป็นนครหลวงเดิมมานานกว่าพันปี จนถึงคริสต์ศตวรรษที่ 1868 สมัยราชวงศ์เมจิที่ตั้งโตเกียวเป็นเมืองหลวง ภายในเกียวโตซึ่งมีศาสนสถานโบราณหลายแห่งทั้งวิหารชินโตและวัดพระพุทธศาสนา ขณะเดียวกันก็ยังมีย่านที่เรียกกันว่า ฮานามาชิ อันเป็นเขตที่ใช้สำหรับการเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆ และในย่านนี้เองเป็นที่ตั้งของโอชยะ หรือสถานน้ำชาที่มีมาอิโกะและเกอิโกะคอยให้บริการปรนนิบัติในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ซึ่งธุรกิจโรงน้ำชารุ่งเรืองสุดขีดนั้น กิออน ซึ่งเป็นย่านฮานามาชิใหญ่ที่สุดในเกียวโต มีโรงน้ำชาถึง 700 แห่ง และมีเกอิชามากกว่า 3,000 นางประจำทำงานอยู่
หากถามว่าทำไมสาวญี่ปุ่นจึงมาประกอบอาชีพเป็นเกอิชา คำตอบมีอยู่หลายประการ แรกสุดนั้นก็คือความยากจนนั่นเอง เกอิชาหลายคนมาจากชนบท ด้วยความใฝ่ฝันว่าจะมีชีวิตในเมืองที่ดีกว่า ไม่ต้องทำงานหนักในไร่นา เธอจะได้ฝึกฝนร่ำเรียนศิลปวัฒนธรรมประจำชาติ ที่สำคัญคือ เธอจะได้มีโอกาสพบกับบุรุษที่ร่ำรวยที่เข้ามาใช้บริการในสถานน้ำชา และถ้าฝันของเธอเป็นจริง เธอก็จะได้แต่งงานและมีหลักมีฐานต่อไป หากทว่าในปัจจุบัน ความยากจนได้หมดไปจากประเทศญี่ปุ่นแล้ว ผู้หญิงมีโอกาสหางานดีๆได้มากมาย ความสนใจที่จะมาเป็นเกอิชาคอยปรนนิบัติบุรุษเพศก็หมดสิ้นไป ทุกวันนี้มีมาอิโกะหรือสาวนาฏศิลป์อยู่ในเกียวโตเพียง 55 คน และทุกย่านฮานามาชิก็กำลังขาดแคลนเกอิชามาปฏิบัติงาน จะมีก็เพียงสาวเกอิชาที่สืบทอดวิชาปรนนิบัติตามอาชีพดั้งเดิมของตระกูลเท่านั้น ย้อนกลับมาสมัยรุ่งเรืองของเกอิชา โดยทั่วไปเด็กสาวที่สมัครมาเป็นเกอิชาจะมายังสถานน้ำชาพร้อมกับบิดามารดา เมื่อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว เธอก็จะเริ่มต้นด้วยการเป็น ชิโกมิซัง หรือเด็กรับใช้ของมาอิโกะและเกอิโกะ ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ1 ปี ในช่วงนี้เธอจะต้องเหนื่อยยากลำบาก เช่นว่าชาวญี่ปุ่นทุกคนจะอาบน้ำก่อนเข้านอน แต่สาวชิมิโกะซังจะต้องคอยจนกว่านายผู้หญิงของเธอทั้งหมดได้อาบก่อน ซึ่งบางวันนายของเธอกลับจากปฏิบัติงานหลังเที่ยงคืน กว่าเธอจะได้อาบน้ำก็ตีสาม และต้องลุกขึ้นทำงานแต่เช้าตรู่ เมื่อผ่านพ้นระยะแรกแล้ว เธอก็จะก้าวขึ้นเป็น มินาราอิซัง เข้าเรียนในการเป็นเกอิชา ซึ่งเธอจะต้องฝึกฝนตั้งแต่กระบวนการชิโนนุริ หรือการลงแป้งใบหน้าจนขาวจั๊วะ อันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของเกอิชา การสวมใส่ชุดกิโมโนพิเศษที่เรียกว่า โอฮิกิซูริ ซึ่งยาวกรอมเท้า และมีโอบิ ผ้าคาดอกและเอว ต้องฝึกเดินตัวตรงตลอดเวลาเพื่อให้โอบิตรึงอยู่ได้ เธอต้องหัดโค้งคำนับอย่างสุภาพ อ่อนน้อมต่อลูกค้าผู้เข้ามาใช้บริการ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การร่ำเรียนดนตรีและนาฏศิลป์ โดยเครื่องดนตรีที่พวกเธอจะต้องฝึกฝนจนชำนาญ ได้แก่ อูกาวะ กลองหิ้วขนาดใหญ่ โคสึซึมิ กลองหิ้วขนาดเล็ก ไทอิโกะ กลอง ฟูเอะ ขลุ่ย และซามิเซ็น หรือพิณสามสาย นอกจากนี้ เธอยังต้องเรียนการร่ายรำร้องเพลง และศิลปะการละครของญี่ปุ่น ที่เรียกว่า โนะ ตามความเชื่อตั้งแต่ครั้งโบราณ ถือว่าศิลปะเหล่านี้ควรเริ่มฝึกฝนตั้งแต่อายุ6 ขวบ 6 เดือน กับ 6 วัน จึงจะได้ผลสำเร็จที่เยี่ยมยอด หากทว่าเด็กสาวส่วนใหญ่ที่เริ่มเข้ามาอยู่ในสถานน้ำชาโอชายะนั้น มักเข้าวัยรุ่น 15 ปี บางคนจึงพบกับความยากลำบากในการเรียนและต้องเลิกลาออกไป พิธีชงน้ำชาก็เป็นภารกิจหนึ่งที่เกอิชาจะต้องเรียนรู้ ชานั้นจีนเป็นผู้นำมาสู่ญี่ปุ่นในช่วงศตวรรษที่ 8 และค่อยๆ เป็นที่นิยมของขุนนางและคหบดี กระทั่งต่อมา เซนโนริเกียว พ่อค้าแห่งซากาอิ ใกล้เมืองโอซาก้า ได้นำเอาธรรมเนียมการชงชามาเผยแพร่เป็นศิลปะรูปแบบหนึ่ง ซึ่งแม้แต่โชกุนก็ยังชื่นชอบที่จะจัดการเลี้ยงน้ำชาเป็นงานใหญ่ และมีเกียรติในระหว่างเหล่าขุนนางชั้นสูง จุดประสงค์แท้จริงของพิธีชงชานั้นมิได้อยู่ที่รสชาติของชาแต่อย่างใด หากเป็นการแสดงออกถึงมารยาทและธรรมเนียมประเพณีอันงดงามต่างๆ นับตั้งแต่การต้อนรับ การปรุงน้ำชา การส่งถ้วยชา การแสดงความชื่นชอบในศิลปะของการจัดดอกไม้แบบอิเคบานะ ตลอดจนกลิ่นอายของเครื่องหอมภายในพิธี สำหรับชนทั่วไปแล้ว การจะเข้ามาใช้บริการในสถานน้ำชา หรือโอชายะนั้น จะต้องขอจองล่วงหน้าต่อโอกาซังหรือคุณแม่ แห่งสถานน้ำชาในโอชายะชั้นดี บุรุษที่จะเข้ามาได้มักต้องรู้จักคุ้นเคยกับโอกาซัง หรือมิฉะนั้นก็ต้องเป็นแขกรับเชิญของผู้ที่รู้จัก นอกจากนี้เขาจะต้องมีฐานะดีอย่างยิ่ง เพราะการเข้ามารับความบันเทิงใจคลายเครียดจากการปรนนิบัติของสาวเกอิชานั้นจัดว่ามีราคาแพงเอาการ เนื่องจากสาวเกอิชามีความสามารถในการให้ความบันเทิงและมีศิลปะในการปรนนิบัติจนบุรุษเพศที่มาใช้บริการมีความสุขและคลายเครียดจากการงานอันหนักหน่วงทั้งวัน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่เองที่บางครั้งครั้งที่สองต่างมีความสนิทสนมจนถึงขั้นผูกพันรักใคร่ แต่ข้อห้ามหนึ่งของการเป็นเกอิชาก็คือ เธอจะไม่ได้รับอนุญาตให้มีสามีในระหว่างประจำทำงาน และที่สำคัญก็คือบุรุษที่เธอรักใคร่นั้นก็มักจะมีฐานะสูงส่ง และหมายถึงว่าเขามีครอบครัวแล้ว จึงทำให้เกอิชาส่วนใหญ่อยู่เป็นโสดจนมีอายุมาก แต่ไม่ได้หมายความว่าเกอิชาจะไม่สามารถมีสามีได้ โดยที่สามีของเกอิชาจะถูกเรียกว่า ดันนะซัง ซึ่งบุคคลที่เป็นดันนะซังนั้นเป็นผู้เดียวกับที่จะมีเพศสัมพันธ์กับเธอได้ หากแต่เธอและดันนะซังของเธอจะไม่ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้อง คือไม่มีการจดทะเบียนสมรสหรือจัดงานแต่ง หากเกอิชาต้องการที่จะแต่งงาน เธอผู้นั้นก็จะต้องเลิกเป็นเกอิชาตลอดไป